ครับก็สำบายดีครับมีรักแฟนรายการที่ครับล็อกทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ผู้ขานุ่มนอนน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายง่ายนั่นล่ะมาพบมาพอกับพี่กับน้องครับคือเก่าเหมือนเดิมครับ <laughs> เอ้าก็มาพบมาพอกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง กะ หนุ่มบ้านไผ่ หนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็ก หนี้สินพอประมาณและบานปลาย ถนนเดินได้เป็นบางสาย เพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับ <laughs> โอ้ย เพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับพี่น้อง <laughs> เอาก็โอ้ยโอเคหน้าผากมันเหลี่ยมครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณผู้ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับ ว่ามื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมแหละครับพี่น้อง ก็เนื่องจากว่า อันข้อมูลเตรียมไว้อยู่ทางในพุ่นครับพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวเอาข้อมูลก่อนครับพี่น้อง กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ ให้กับผมด้วยนะครับ หนุ่มบ้านไผ่ครับ ครับกับพบกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น V Coffee V Coffee ครับผมกาแฟอาราบิก้าชั้นดี ผสม สารสกัดจากธรรมชาติ23ชนิดครับ กะ23ชนิดครับพี่น้องกะเป็นกาแฟ ครับผม กะ23ชนิดครับพี่น้องกะ ผู้ลางคนก็ว่ากินแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่ว่าซั่น <laughs> มันเป็นอาหารเสริมครับเป็นอาหารเสริม ครับกะ อ้าวกะ ฝากครับพี่น้องฝากกับพี่กับน้องสุขุสุคนนั่นล่ะคันถ้าผู้ใดกินแล้วกะ พร้อมที่สิ มา อธิบายให้พี่ให้น้องได้รู้ได้ทราบนำกันกะโอเคครับพี่น้อง กะโอเคครับ เอากะ มีอัน อิหยังกันล่ะเนาะ โอ้ ดีเจหนองชัยครับดีเจหนองชัยครับผม ดีเจโอ้ยดีเจหนองชัยครับ กะ มีรำวงย้อนยุคครับ รำวงย้อนยุค ในเขตอำเภอบ้านไผ่ก็เอาตั้งแต่ 35,000 ขึ้นไปครับพี่น้อง ลำซิ่ง ลำซิ่ง บ่ว่าสิเป็นเครื่องคอม บ่ว่าสิเป็นการแสดงดนตรีสดจั่งซี้ก็ 30,000 บาทครับพี่น้อง ขบวนแห่ เวที เครื่องเสียง กะดนตรีสด 6,000 แล้วก็ค่าคอม 16,000 ถึง 17,000 ครับพี่น้อง สนใจติดต่อกับไอ้ดีเจน้องชัยครับ 084 621 7010 ครับ 084 621 7010 ครับพี่น้อง ครับ ก็อย่าสิลืมครับพี่น้อง ก็ฝากไว้คำคมมิตรนิดหน่อยครับพี่น้อง คำคมนิดหน่อย เวลาในบนโลกนี้มีอยู่สามมื้อ มื้อวานที่ใช้ไปแล้ว แล้วก็มื้อวานที่ใช้ไปแล้วครับ แล้วก็มื้อนี้กำลังใช้อยู่ ส่วนพรุ่งนี้นั่นบ่รู้ว่าสิได้ใช้หรือบ่พะนะ <laughs> จงใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด ผู้ที่อยู่รอดบ่แม่นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด หรือฉลาดที่สุด แต่คือผู้ที่ปรับตัวได้ดีที่สุด ในการเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง ดีชั่วตัวก็รู้ แต่ยังทำอยู่ แต่ยังทำอยู่ เพื่ออิหยังกะบ่รู้คือกันครับพี่น้อง เล่นกับกรรมเหมือนเล่นกับไฟ วันนี้สะใจ พรุ่งนี้กะชดเชยกรรมครับพี่น้อง ครับ กะผมกะขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง เวลาในบนโลกนี้นั่นมีอยู่สามมื้อครับ มื้อนี้ โอ้ มื้อวาน มื้อวานคือมื้อที่ใช้ไปแล้วว่าซั่น แล้วก็มื้อนี้ มื้อนี้ก็คือ อันกำลังใช้อยู่ แล้วก็พรุ่งนี้คือมื้ออื่นจั่งซี้กะบ่ฮู้ว่าสิได้ใช้นำบ่หรือบ่นะครับพี่น้อง ครับผมก็ฝากขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสู่ผู้สู่คนครับ ก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงไว้ให้กับพี่กับน้องสู่ผู้สู่คนนั่นละ ก็ด้วยความรักและความห่วงใยครับ ก็เพื่อที่สิให้กิจกรรมต่างๆ อิหยังหั้นมันดูดีขึ้นครับพี่น้อง ครับผม เอ้า มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ผู้ข้านำแน่ครับ กะหนุ่มบ้านไผ่ครับ ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ ครับผม ขอบคุณครับ